คุณผู้ชมครับไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์เป็นเรื่องของสัตว์เหมือนกันแต่ว่ามันไม่ใช่ที่ใช่ทางที่จะต้องไปเจอกันแบบนี้ครับ พาคุณผู้ชมไปที่เกาะสมุยนะครับไปกดเงินที่ตู้ ATM คนไปกดเงินที่ตู้ ATM แทบช็อกครับเพราะว่าข้างบนโอ้โหงูเหลือมตัวอย่างใหญ่เลยครับ
นี่แหละครับ มันมากินเงินแล้วกัดเงินก็ไม่รู้เหรอกินเงินแล้วกดเงินก็ยังไม่รู้กัน เดี๋ยวครับ ลุงดันตู้ฝั่งนี้ออกไหมหน่อย โอ้โหนะครับ โอ้โหดูหัวกันนะครับเดี๋ยวให้กินวาวาสักทีครับวาวามานี่ครับวาวามา วาวามานี่ครับมาให้มันจุ๊บ เดี๋ยวมันจุ๊บสักทีครับ โอ้โหนี่ครับ เอาเลยเอาแบงค์นี้เลขที่อะไรนะครับ119/42 ถึง 44นะครับ
โอ้โห
ตัวยาวมาก
เป็นไงฮะ
ตัวใหญ่ด้วย
เมื่อกี้มีตัวเลขเลยนะ
ค่ะ
เขาถามกันว่าแบงค์นี้เลขที่อะไรที่อยู่ฮะ
แหม ค่ะ
นี่ฮะเป็นคลิปที่ถูกพูดถึงและก็แชร์กันในโลกออนไลน์ครับเหตุการณ์นี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยใช้ความพยายามในการจับงูเหลือมที่มีความยาวประมาณ4 เมตรนะครับ งูตัวนี้อยู่ด้านหลังของตู้ ATM ของธนาคารกรุงเทพสาขาบ่อผุดครับ
ค่ะ
ในคลิปก็จะเห็นว่าเจ้าหน้าที่กู้ภัย3คนเจ้าหน้าที่รปภ.ของธนาคารอีกคนหนึ่งช่วยกันจับงูตัวนี้ครับด้วยความระมัดระวังนะครับ แล้วก็จะมีเสียงพนักงานของธนาคารเนี่ยนะครับ พนักงานสาวโอ้โหกรีดร้องด้วยความ ตื่นเต้นด้วยตกใจกลัวด้วยครับ
อืม
เพราะว่าอยู่ๆก็มาเจออยู่หลังตู้ ATM แบบนี้ครับ เพราะว่างูเหลือมตัวนี้อย่างที่เราเห็นเนี่ยนะครับแบบนี้ก็ถือว่าตัวใหญ่ตัวยาวแล้วนะ
ค่ะ
อย่างนี้ก็น่ากลัวแล้วนะครับ เจ้าหน้าที่นี่ใช้ความพยายามในการจับอย่างมากครับเนื่องจากว่าพื้นที่ข้างหลังตู้ ATM เนี่ยมันแคบพื้นที่มันนิดเดียวครับ ระหว่างที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยจับงูในคลิปที่เราได้ยินเนี่ยโอ้โหมีเสียงบรรยายด้วยนะครับ
อืม
ค่ะ
เขาบอกว่าบรรยายกันอย่างสนุกสนานเลยครับทำนองว่าสงสัยงูเหลือมตัวนี้คงจะเลื้อยเข้าตู้ ATM มากดเงินใช้บ้างฮะ คงไม่ได้มาฝากเงินแน่นะครับเพราะว่าเศรษฐกิจไม่ดีครับ เนี่ยฮะเขาพากไปด้วยพูดไปด้วยแบบนี้ครับ ทันทีที่อาสากู้ภัยสามารถนำงูออกมาจากตู้ ATM ได้แล้วนะครับก็ใส่กระสอบไปยังศูนย์กู้ภัยแล้วก็รอให้เจ้าหน้าที่จากฟาร์มงูเกาะสมุยเนี่ยนำไปดูแลต่อไปนะครับ
อืม
อืม
โอ้คนไปกดเงินนี่ ช็อกนะฮะ
หวาดเสียวนะ
แทบช็อกเหมือนกันนะ
ค่ะ
เจอตัวเป็นๆอย่างนี้ ไม่ต้องคุยกันนะครับ
ไม่รู้ตอนไปกดเงินตอนเห็นงูกับเงินออกมานี่อันไหนมาก่อน
อืม
คือถ้าเงินมันออกมาแต่ยังไม่ได้หยิบเนี่ยจะกล้าหยิบหรือเปล่า
ค่ะ
บัตรยังคาอยู่ที่ตู้อยู่เลย
อืม พาคุณผู้ชมไปดูกันต่อนะคะเรื่องของงูอีกตัวหนึ่งเป็นความวุ่นวายที่เกิดขึ้นกับช่างค่ะเป็นช่างในอู่ซ่อมรถแห่งหนึ่งนะคะในอำเภอปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
เฮ้ย
ครับ
ต้องนำงูออกมาจากคอนโซลรถแบบนี้
อันนี้ยิ่งกว่าเมื่อครู่อีก
ยิ่งกว่าเมื่อครู่เพราะว่าอย่างเงี้ยคือหลังจากที่มีลูกค้ารายหนึ่งเนี่ยเขานำรถมาให้ดูนะคะเขาบอกว่ารู้สึกว่าหน้าคอนโซลรถเนี่ยมันมีอะไรแปลกๆเหมือนมีอะไรอยู่ด้านใน ก็บอกให้เขาช่วยเปิดดูหน่อย ทีนี้พอเปิดรื้อดูเท่านั้นแหละค่ะคุณผู้ชมถึงกับสะดุ้งนะ
ครับ
ตัวมันใหญ่มากเลยค่ะคุณผู้ชม เปิดออกมาเนี่ยเจองูเหลือมตัวยาวกว่า 2 เมตร กว่าจะช่วยกันดึงออกมาได้ก็ทุลักทุเลพอสมควร ส่วนคำถามที่ว่ามันมาได้ยังไง
ครับ
ทางผู้โพสต์เนี่ยระบุนะคะบอกว่าเจ้าของรถจับได้นำใส่ถุงปุ๋ยไว้เพื่อที่จะเอาไปปล่อย
อืม
แต่พอคลาดสายตาเท่านั้นมันกัดถุงปุ๋ยขาด
อ๋อมันหลุดออกไป
แล้วก็คลานใช่
มันหลุดออกไป
มันหลุดออกไปจากถุง
อ
อืม
ปุ๋ยค่ะพี่เอก
ืม
แล้วก็คลานเข้าไปในคอนโซลรถแบบนี้นะคะ งานนี้ชาวเน็ตเขาก็ไม่พลาดนะ ก็ถามเหมือนกันว่า น้องๆ ป้ายทะเบียนรถเนี่ยเลขอะไรนะคะเขาก็บอกด้วย
เมื่อสักครู่ก็เลขที่นะเลขที่บ้านใช่
ใช่
เอ๊ะ
ไหมเลขที่สำนักงาน
เลขที่
นี่มาทะเบียนรถอีกแล้วครับ
เขาก็ถามว่าเลขทะเบียนอะไรนะคะทีนี้
นี่มีคนตอบ
มีคนมาตอบด้วย 9966
นะ
แล้วแต่นะ
ผู้สร้างมาตอบเลยก็คือเจ้าของนั่นแหละ
ค่ะ
เอาล่ะมีให้ตามกันเยอะเลยนะครับเราไม่ได้งมงายครับคุณผู้ชมครับแต่มันมีเลขให้เราได้จดจำ
นะคะ